สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา ChaoWarm
ครับพวกเรา ChaoWarm
วันนี้อยู่ในช่วงเล่าประสบการณ์เรื่องผีของแต่ละคนนะครับ คือที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือเป็นเรื่องจริงหมดเลย แต่ละคนว่าเคยเจอแบบไหนกันมาบ้าง ก็คือไม่มีเฟกไม่มีอะไรนะครับ ก็คือเรื่องจริงทั้งนั้น คนแรกใคร
กูมากูก่อนกูก่อนนะ
เออแล้วก็คนที่เจอบ่อยสุด แล้วก็มีเซนส์แรงสุด
ก็คือ
ก็คนนี้ครับ
คนนี้ครับเดี๋ยวที่เก็บไว้คนสุดท้ายนะครับเพราะเรื่องของเขาน่ากลัวที่สุด
ครับผม ของจริงเอาเลย
คือผมอ่ะไม่เคยเจอมาก่อนแต่ว่าเจอคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังเจอจริงๆเลยเขาอ่ะตอนนั้นเขากำลังกลับบ้านตอนตีห้าเขากลับทางที่แบบเปี่ยวมากตรงนู้นอ่ะแค่นั้นเขาแบบห้ามกลับบ้านตอนดึกๆเนี่ยเพราะมันมีอะไรแบบมันอันตรายอะไรนี้เพราะเพื่อนผมเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์คนเดียวไฟไม่มีเลยไฟสูงไฟต่ำไม่มีเลยไม่มีไฟหน้าอะไรเลยเขาขี่ไปเจอรถตู้คันนึงเขาเพื่อนผมบอกว่ารถตู้อ่ะขี่ประมาณสี่สิบขี่ช้ามากแบบขี่อย่างช้าเลยแล้วเพื่อนผมก็ตามหลังแล้วตามหลังไปสักพักอยู่ๆรถตู้ก็เหยียบมิดเลยเร็วจัดเลยเออแล้วเพื่อนผมเขาก็ตกใจเขาก็ก็บิดตามไม่เจอรถตู้แล้วอย่างนี้แล้วเพื่อนผมเขาขี่ไปเรื่อยๆฟังเพลงอยู่ก็เจอเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งตัวดำๆข้ามถนนสูงเออเหมือนจะข้ามถนนเพื่อนผมเขาชะลอรอให้เขาข้ามอ่ะเออรอให้เขาข้ามแล้วเขาก็ไม่ข้ามสักทีไงเพื่อนผมเขาก็บิดไปเลยคิดว่าแบบใช่อะไรอย่างนี้พอขี่ไปสักพักเหมือนเจอคนเดิมอะตรงคนคนเดิมเลยเพื่อนผมเขาบิดอีกเพื่อนรู้เลยว่าใช่ชัวร์เพื่อนเขาบิดเลยเพื่อนผมกลัวจัดอะไรอย่างนี้แล้วสักพักเพราะว่ามามาถึงโค้งโค้งหนึ่งมันมืดมากไม่มีไฟเลยเป็นทางมืดเลยอะเขาก็จะหยิบโทรศัพท์มาเปิดแฟลช
แล้วไฟฉาย
พอเปิดแฟลชเท่านั้นแหละเออนั่นแหละเปิดแฟลชเท่านั้นแหละเจอคนเดิมเลยอยู่ตรงหน้าใช่เจอ
จริง
เออ
จริง
แล้วเขาก็บิดกลับบ้านแบบไม่คิดชีวิตเลย แล้ววันต่อมาเขาก็เหมือนมาดูตอนเช้าอ่ะว่าตรงนั้นอ่ะมีสารอยู่ สารเต็มเลย เออ
อืม
เจออะไรคิดว่าเจอชัวร์
นั่นก็คือแบบเจอผู้หญิงคนเดิมสามครั้งติด
รูปร่างเป็นไง
เออ รูปร่างก็แบบ อ้วน
ห่วง
เออใส่ผ้าถุงผมหยิกขาวๆหน่อย
ผม
เออ
ถ้าถ้าจะคิดเป็นคนก็คง
แล้วก็เจอแบบซ้ำอ่ะเจอแบบซ้ำสามรอบ
ก็ถ้าครั้งแรกก็น่าจะพ้น
เออ
เออมันคงไม่เจอซ้ำแบบคนละที่อ่ะ
ก็ตรงนั้นเขาบอกว่าถ้าเจอห้ามจอด
เออ
แต่มันแต่ไม่สึกจะรอ
ก็ ก็ถ้าเป็นคนถ้าเกิดคิดคิดว่าเป็นคน ก็คงไม่มีใครวิ่งตามมอไซค์ถึงสามรอบปะวะ
เออมันคนละที่ด้วยขี่ไปไกลแล้วอะไรเงี้ยเจอทั้ง
เออ
แต่ก็
สามรอบ
จะว่าแบบมันโชคดีนะยังเจอแบบอยู่นิ่ง
จริง
แต่ครั้งที่สามนี่หลอนจัด
ถ้าแบบ แบบวิ่งตามมานี่
ครั้งที่สามนี่หลอน
ไม่ แล้วแล้วคือที่เปิดแฟลชเนี่ยคือเพื่อนไม่มีไฟข้างหน้ารถมอไซค์
รถไฟพังหมดแล้วไง
อืม
ไม่ได้ไปซ่อม ถนนแม่งก็ไม่มีไฟ
อันนี้คือเรื่องแรกนะครับจบไปแล้ว
เรื่องแรกก็ผ่านไปก็
อืมคนต่อไปใครดี
เสียวๆเหมือนกันนะ
คนต่อไปไป
ใครดีครับ
ทีมหรือปัน
เตรียมเหมือนกันได้ครับ
เดี๋ยวกิน ก่อนก็ได้
เออ
ก็คือเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนม หก ปีที่แล้ว ก็เป็นเป็นเป็นช่วง Charity Night ก็คือของโรงเรียนเก่าผมใช่ไหมครับก็จะเป็นแบบ เหมือนเป็นวัน เลี้ยง ปกติของแบบเด็กที่จะปิดเทอมกันนะครับ แล้วก็ ก็คือเพื่อนผมอะไปเปิด ไปไปเปิดห้อง ก็คือเป็นเหมือนแบบ เป็นคอนโดแหละแต่ผมขอไม่บอกชื่อคอนโดนะครับก็ ไปเปิดห้องกันไว้แล้วพอ Charity Night จบอะที่โรงเรียนเราก็ไปที่ห้องนั้นกัน ก็คือตอนนั้นก็อยู่กันประมาณ หกเจ็ดคนนะครับก็ประมาณเนี้ย แล้วก็ คือห้องผมอะมันจะเป็น ห้องที่อยู่ประมาณ ชั้น ชั้นสามชั้นสี่เนี่ยผมจำไม่ได้ละแต่ว่า คือช่วงที่ผมแบบนั่งเล่นนั่งคุยกับเพื่อนใช่ไหม เป็นกลุ่มๆกันอ่ะเออแล้วก็ ครั้งแรกเราก็คุยกันแต่ว่าเราไม่ได้คุยดังมากแบบมากขนาดนั้นแล้วในห้องก็ไม่มีใครเดินด้วย แล้วก็อยู่ๆก็มีพนักงานข้างล่าง คอนโดโทรโทรมาเลย โทรมาแบบหาแบบอาหารที่ห้อง คือโทรมาบอกว่า เออข้างห้อง บอกให้เบาๆหน่อยค่ะ คือข้างห้องเขานอนไม่ได้เลย อะไรเงี้ยคือตอนแรกผมคิดว่าพวกพวกผมคงคงจะคุยกันดังเกินไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็โอเคเราก็ยอมรับรอบแรกเออเราอาจจะดังจริงก็ได้แล้วพอตัดสายไป คือตอนนั้นเราก็คุยกันงงคือคืองงกันอยู่ แล้วประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละก็มีสายที่สองโทรมาก็คือข้างล่างโทรมาอีกเหมือนเดิมเลย โทรมาบอกว่า เออคือข้างห้องเขาบอกว่าห้องเนี่ยเปิดเพลงเสียงดังมากเลยแบบ
ครั้งที่สอง
ใช่ครั้งที่สองแบบเปิดเพลงเสียงดังมากเลยคือเขานอนไม่ได้จริงๆอ่ะคือคือเขาคือแบบเขานอนไม่หลับเพราะมันเสียงดังจริงๆอะไรเงี้ย แล้วคือตอนนั้นแบบผมแบบเปิดเพลงกันแค่ประมาณแบบสามสี่ขีดอะเอาเอาคือคือแค่ได้ได้ยินแค่ในวงคือเราไม่ได้เสียงดังไม่ได้อะไรเลยดิ เออแล้วก็แบบ สงสัยก็ คือคนก็ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็เลยแบบเอองั้นเดี๋ยวผมเบาให้ก็ได้ครับอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็แบบปิดเพลงกันไปประมาณสิบนาทีกว่าแหละ เดี๋ยวแต่ว่าสายที่สามเนี่ยจะโทรมา หลังจากเนี้ยไม่กี่นาทีเลย
ครึ่งชั่วโมง
เออประมาณสิบกว่านาทีนั่นแหละแล้วก็โทรมาอีกรอบนึงโทรมาบอกว่าคือตอนนั้นนะผมเดินไปฉี่ที่ที่ห้องน้ำ
อืม
แล้วคือถ้าเกิดว่าคนจะเดินเสียงดังได้ก็คือต้องใส่รองเท้าเดิน หรือไม่ก็ต้องเดินกันแบบกระแทกเท้าจริงอะแบบปัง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 อะไรเงี้ยจริงๆมันมันมันถึงจะได้ยินจริงๆอะก็คือทั้งห้องถอดรองเท้าหมดเลยแล้วผมก็เป็นคนเดินเข้าไปในห้องน้ำ อะไรอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วสายที่สามโทรมา จากข้างล่างเลยโทรโทรมาบอกห้องผมว่า เดินกันเบาๆหน่อยค่ะข้างห้องอ่ะเขาทนไม่ไหวแล้วมันมันมันหลายรอบแล้วไงเนี่ย ก็คือผมก็แบบเป็นคนเดินไปฉี่แล้วคือตอนนั้นผมก็แบบ ไม่ได้แบบคือรอบสุดท้ายคือไม่ยอมรับแต่ว่าก็คือโอเคคือคือวางสายจากข้างล่างไปก่อน
อยากให้จบๆไปก่อน
เออแล้วก็มาคุยกับเพื่อนอีกทีว่าเฮ้ย มัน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 สามรอบแล้วอะ คือแบบมัน
ยังไม่ใช่นะ
เออมันไม่ใช่แล้วแล้วอย่างแบบเดินดังอะคือกูเดินไปฉี่ฮะ คือมันก็คงแบบไม่ได้เดินกระแทกขนาดไปเข้าห้องน้ำขนาดนั้นนะคือแบบถอดรองเท้าเดินด้วยก็คือมันไม่น่าดังได้ขนาดนั้นเลย เอออะไรเงี้ย แล้วผมก็เถียงบอกว่าเถียงเลยบอกไม่ใช่ผมแน่นอน ไม่ใช่ผมแน่นอนอะไรแบบเนี้ย แล้วเพื่อนคนนึงอันนี้ขออันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ ก็คือเขานอนอยู่บนเตียงแล้วเขาแบบหน้าเสียมากตอนนั้นน่ะ แล้วคือแบบผมก็หันไป แล้วเพื่อนคนนั้นเขาก็บอกว่าดีมึงเบาๆหน่อยดิ แล้วคือผมก็เถียงเพื่อนคนนั้นกลับอีกว่าเบาอะไรกูยังไม่ได้พูดอะไรดังเลยอะไรเงี้ย
ขึ้นมันอีกแล้ว
เออใช่แล้วเสร็จแล้วคือคือคือวันนั้นน่ะเพื่อนก็ไม่ได้บอกความจริงอะไรผมนะคือจะมาบอกวันต่อมาคือเขาบอกว่า
เออ
ตอนที่กูนอนอยู่บนเตียงน่ะ คือกูหันไปเห็นตรงระเบียงเพราะระเบียงมันจะเป็นกระจกกั้นก่อนแล้วจะมีผ้าม่าน เล็กๆกันเนี่ย ก็คือเพื่อนเขาหันไปที่ระเบียง ก็คือเจอ เจอคนที่อยู่แบบนอกระเบียงคือคือหันมาทางผมเลย คือหันมาทางผมแล้วก็บอกว่ามึงอะแหละเสียงดัง
เหี้ยเหี้ย
เออที่ขนลุกสัสอะ คือแบบ คือคืออยู่นอกระเบียงอะแล้วแล้วแล้วคือบอกผ่านเพื่อนคนเนี้ยแต่ว่ามองกูนะ
เออ
เออแล้วบอกมึงอะแหละเสียงดังอย่างเงี้ย
คือคนที่มึงมีเซนส์
เออ
เห็น
แล้วแล้วพอถามเพื่อนแบบ บอกว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงคือก็บอกไม่ได้คือตอนนั้นมัน คือมันเป็นเงาเออมันเป็นเงาแล้วมันมืดอ่ะ
มันมืดเลย
เห็นว่าเป็นคน
ใช่เห็นแบบแบบแบบเห็นเป็นเป็นเป็นคนเลยนะเว้ยแล้วแบบชี้อะ ที่บอกบอกว่ามึงอะไรเสียงดังเนี่ยไอ้เหี้ยคือแล้วตอนนั้นคือสายที่สี่ก็โทรมาใหม่ คือโทรบอกว่าให้แยกย้ายกลับได้แล้วครับคือข้างห้องเขาทนไม่ไหวแล้วคือแยกย้ายกลับได้เลยเออคือผมก็ต้องออกจากโรงแรมวันนั้นเลยคือออกจากคอนโดแล้วกลับบ้านวันนั้นเลย
อืม แต่ความจริงแล้วคือไม่ได้ทำอะไรเสียงดังขนาดนั้น
เออคือไม่ได้ทำอะไรเสียงดังเลยเว้ย
ก็ถ้าเปิดเพลงก็แค่เปิดเพลงก็ไม่ดังมาก
อืม
ครั้งแรกอะดัง
ใช่
แต่ก็เงียบแล้ว
ครั้ง
ข้างในคือแบบอาจจะรู้ตัวแล้ว
ครั้งแรกเออเออจะโอเคครั้งแรกพอสองสามสี่เลย มันเริ่มแปลกอ่ะ
เออ
เออ คือคือคือข้างห้องโทรมาบอกอะไรเงี้ยคือ
ไม่มีคนอยู่ด้วยนี่ข้างห้อง
คือถ้าเกิดข้างห้องมันรำคาญจริงใช่ไหมมันก็อาจจะแบบเดินมาเคาะประตูแล้วแหละแล้วบอกว่าน้องก็เบาหน่อยค่ะเอออะไรเงี้ยคือคือเออ
เออ แต่ข้างห้องไม่มีอะไรเลย
แต่พอออกไปฮะข้างห้องแบบมันเงียบแบบเงียบจริงๆเลยนะเว้ย
ไม่มีคนอยู่เลย
มันเงียบแบบเงียบสนิทจริงๆอ่ะ หลอนจริง
คืนนั้นก็คือแยกย้าย
เออแล้วกันแล้ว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 เพื่อนก็มาบอกตอนเช้า อืม
คือเกรงใจว่าถ้าบอกตอนนั้นเดี๋ยวได้ทั้งวงมันกลัวกันแน่นอน
ครับ
แต่จบเร็วขนาดนี้เนี่ยน่ากลัวจริง
ขนลุกจัด
นั่งนี่กูยังจะเสียวหลังเลย
จริงจริง
เสียวที่หายเลย
กูไม่กล้าหันหลังเลยสัส
ไม่เคยนั่งถ่ายคลิปแล้วแม่งหลอนอย่างนี้ มันไม่ไม่ไม่คือคือมันไม่ได้ไอ้นี่เว้ยคือมันแบบ คือคือเราแบบไม่ได้เห็นแต่แบบแม่งมีความรู้สึกแบบเย็นๆเนี่ยไม่รู้แม่งแบบมันหลอนตลอดเวลาเออเหี้ย
มัน วิววิวเว้ย ใช่ไหม
หึ
ไปเลยคนสามไปดิ
มันแค่วิวแล้วมึงทำยี่
ปาน ปานเลย ปานก่อน
แต่เป็นเรื่องของผม เรื่องของผมมันก็ อาจจะไม่ได้เจอแต่แค่ได้ยิน เป็นเรื่องวันนั้นผมต้องไปรอรับที่ที่สนามบิน
เจอปะ
ไปเจอ เจอแต่แค่ได้ยินอะไรเงี้ย ก็วันนั้นไปรอรับพี่ที่สนามบิน คนที่คนหนึ่งนั่นแหละแล้วผมไปกับพี่ผมเพื่อที่จะไปรอรับแต่ว่าวันนั้นมันเป็นวัน ไม่ว่าอะไรแต่ว่าเป็นช่วงกลางคืนแล้วแต่ต้องรอรอรับพี่ที่สนามบินตอนเช้าเพราะเขาบินมาจากต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ต้องไปรอรอรับคืนหนึ่ง แล้วคืนนั้นก็ไปประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม นั่นแหละพอ ไปก็หาโรงแรมปกติพอหาตอนแรกก็หาหาไม่เจอหรอกมันโรงแรมตอนสี่ทุ่มมันเริ่มแบบหายากไงตอนนั้น แล้วก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่งเข้าไปเพื่อที่ไปนอนพักนี่แหละ พอเข้าไปติดต่อตรงหน้าฟอนต์ ก็ถามเขาว่าที่นี่มีห้องว่างไหม ตอนแรกเขาก็พูดขึ้นมา เอ้ยมันไม่มีห้องว่างเหมือนจะห้องเต็มนะผมก็คิดในใจว่า ก็น่าจะเต็มแหละแต่ว่ามันดึกแล้วไงก็เข้าใจเขาว่ามา แต่ไปมาเขากำลังจะแยกย้ายผมก็กำลังจะขึ้นรถเพื่อที่ไปหาที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแหละ อยู่ๆเขาก็พูดบอกว่าว่าเออมันเหลือห้องห้องหนึ่ง เดี๋ยวมันเปิดห้องได้อยู่
ไม่คือ ตอนมึงจะกลับไปเนี่ย
เออ
เขาอยู่เขาก็พูดว่าเหลือเหลือห้องอีกห้องหนึ่ง
ก็ตอนคือตอนนั้นคือแบบเตรียมใจแบบจะย้ายที่แล้วไง
ตอนแล้วมันตอนแรกเขาไม่บอกเลยว่าเหลือห้องห้องหนึ่ง
ก็ตอนแรกกูคิดเนี่ยงั้นว่าพี่ทำไมไม่บอกวะแล้วอยู่เขาพูดขึ้นมาว่าเออมันเหลือห้องห้องนึงยังไอ้นี่นอนได้อยู่มันเป็นห้องว่าง แต่คิดในใจว่า มันก็ห้าสิบห้าสิบเพราะว่ามันเป็นแบบห้องว่างไงอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา
อืม
แต่ผมก็ไม่อยากคิดอะไรหรอกเพราะว่ามันกลางคืนแล้วมันต้องหาที่นอนเพราะตอนเช้าต้องรอรับ ก็เลยเก็บของเอาของอะไรเข้าไปในห้อง อะไรเรียบร้อยกับพี่ผมเข้าไปก็ เตรียมตัวแบบอาบนงอาบน้ำ นั่งแป๊บนึงก็จะเตรียมตัวนอนกัน ผมอะก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่แต่ผมนอนริม นอนริม ริมแบบฝั่งห้องน้ำอะไรเงี้ยเออผมก็นอนเล่นโทรศัพท์ แต่ความความรู้สึกผมแบบมันดูแบบวิวอะไรเงี้ยในห้องนั้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกไม่อยากจะคิดไงเพราะว่าแบบเออไปคิดไปมันก็กลัว ก็เลยพยายามจะไม่อยากคิดอะไร แต่ว่าไฟห้องน้ำมันเปิดอยู่เป็นไฟแบบรีๆอยากจะมองแบบแต่ว่าแบบหางตามันพยายามมองไง เห็นอะไรดำดำๆก็วิบวิบวับวับแต่ก็ไม่อยากคิดอะไรหรอกแต่ว่าในใจมันแบบมันแป้วไปแล้วตอนนั้นเนี่ยมันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมั้งเออก็ ตอนนั้นมันประมาณเที่ยงคืน แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมันดึกแล้วก็เลยจะนอนก็เลยปิดโทรศัพท์วางโทรศัพท์ไว้บนข้างๆโต๊ะ วางโทรศัพท์ก็เตรียมตัวจะนอน พอนอนไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงมั้ง คือแบบมันหลับตื่นๆอ่ะมันนอนไม่หลับอ่ะ เอออยู่แม่งมีเสียงขูดอยู่บนหัวเตียงเลยแม่งเสียงเออมีเสียงแบบ
พูด เล็บพูดเลยอะเดี๋ยว
อ่ะไม่รู้อะไรขูดอะแต่เหมือนแบบเสียงอะไรกรีดอะอะไรอย่างแบบขูดตรงหัวเตียงเนี่ยแบบ
นานปะ
ตรงหัวเตียงมึงเลยอะนะหรือว่าหรือ
เออ ก็หัวเตียงมันหันอย่างเงี้ยเออ
หรือว่าข้างห้อง
ฮะ
เป็นหัวเตียงห้องมึงเองหรือว่าข้างห้อง
เดี๋ยวอันนี้ไว้พูด คือแบบมันขูดตรงหัวเตียงมันเสียงครืดลากยาวตอนแรกเสียงครั้งแรกคือมันเดี๋ยวมัน ใช่ผมวะมันก็ไม่อยากจะคิดว่าเออครั้งแรก มันก็พยายามพยายามนอนด้วยประมาณ ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีเกือบครึ่งชั่วโมงอะแม่งก็มีเสียงอีกรอบนึงแม่งเสียง ครืดยาวหัวเตียงเลยแม่งเสียงแบบเหมือนเขา พอหลังจากคืดไปประมาณ ไม่ถึงสามนาทีอะแม่งมีเสียงเคาะหัวเตียงกึกกึกกึกเนี่ยเสียงกึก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 เหมือนมีคนมาเคาะอะ
อืม
เออเสียงกึก ตอนแรกนอนอยู่มันก็ เดี๋ยวเอ้ย พยายามแบบจะให้มันนอนนอนรีบนอนให้มันถึงเช้าไง แบบพยายามมันมันผ่านไปเร็วๆ แบบเออมันก็ได้ยินเสียงเนี้ยประมาณแบบเป็นช่วงๆอ่ะ แบบพยายามนอนไปมันก็กึ่งหลับกึ่งตื่นได้ยินบ้างหลับหลับตื่นตื่นก็จนถึงเช้า พอถึงเช้าปุ๊บ ก็เลยกำลังจะแบบเช็คเอาท์ออกอะไรเงี้ย ก็เลยถามพี่ เมื่อคืนได้ยินเสียงบนหัวเตียงมั้ยบอกเอ้ามึงก็ได้ยินเหมือนกันนะ เอ้าพี่ก็ได้ยินเนาะเออกูก็ได้ยินเหมือนกันแต่กูพยายามจะนอนแต่ตอนไม่อยากจะพูดเหมือนกัน พอพูดเดี๋ยวแม่งแจ็คพอตอะไรขึ้นมา เลยไม่อยากจะพูด แต่แม่งจุดไคลแม็กซ์คืออะไรรู้ป่ะ ตรงหัวเตียงหัวหลังหัวหลังกำแพงอ่ะ
อืมอย่าบอกนะเป็นรอยเล็บ
เออเรากูมัน เออเออเสียงเสียงเสียงบนหัวเสียงกำแพงอ่ะ
เออ
มันจะอยู่แบบที่นอนเงี้ยแล้วกำแพงมันก็อยู่ข้างหลังหัวเตียงพอดี
เออใช่เออ
ไคลแม็กซ์มันคือตรงนี้เลยมันก็กูเพิ่งนึกได้พอตื่นเช้ามาห้องกูอยู่ริมสุดแล้วก็หลังกำแพงคืนนั้นไม่มีไม่มีห้องแล้ว
อืม เออ
คือแบบมันโล่งแล้วอะเป็นแบบ
เออ
ห้องกูเป็นห้องสุดท้าย ที่หลังกำแพงนั้นไม่มีใครอยู่ คือมันเป็นที่โล่งไปแล้วเป็นแบบเป็นห้องสุดท้าย
ก็คือถ้าเกิดเสียงขูดก็คือจากห้องเอง
คือแบบหลังกำแพงนั้นมันมันไม่มีห้องต่อไปแล้วคือในใจตอนแรกมันคิดไงบอกว่าเอ๊ะในใจมันคิดว่าเอ๊ะคงจะเป็นอีกอีกห้องนึงมันเคาะมามั้งทำอะไรกันอยู่มั้ง ก็เลยเพิ่งมันนึกได้ตอนเช้าเอ้าห้องกูเป็นห้องสุดท้ายแล้วนี่หว่า แล้วหลังกำแพงมันเสียงมาจากไหนวะ แม่งแบบเสียงขูดอยู่แบบใกล้ๆหัวเลย
ขูดขูดบนหัวขูดบนหัวเตียงอะอยู่บนหัวเราอะ
เออมัน ไม่มันเสียงอย่างนี้เลยมันเสียง
เนี่ย
เสียงลากยาวงั้นไม่ ก็เป็นเรื่องปกติของแบบนี้เพราะแม่ง มึงสาเตรียมใจไว้ตั้งแต่ที่เขาบอกว่าห้องมันเต็มแล้วอยู่ๆเพิ่มขึ้นมามันเหลือห้องตัวเนี้ยเป็นห้องสุดท้าย
อืม
เออ
แต่นอนต่างที่มันจะเจอบ่อย
แม่งพอตื่นเช้ามาพอรู้สึกพอคุยกับพี่ชัดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งใช่แน่นอน แม่งก็เป็นเรื่องนี้แหละแบบ ชัวร์เลยที่เคยแบบรู้สึกจริงๆเลย เขาไม่อยากจะเล่าเมื่อกี้เล่าขนลุกเลย
หนาวมาก
เออมันเย็นแปลกๆนะขนาดเทียนอยู่ข้างหน้าขนาดเทียนอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
เออ
แล้วตอนกลับมึง
ก็ปกติแหละกลับตื่นเช้ามันตื่นเช้า
มึงไม่ถามพนักงานว่ามีมีอะไรบ้าง
อยากจะถาม แต่แค่มันก็คือมันต้องใช่ เพราะมันเป็นห้องสุดท้ายแล้วเพราะว่ามันถ้าระหว่างห้องคือมันไกลมากไงถ้า เจอห้องอีกห้องนึงจริงๆอ่ะมันระยะมันห่างไง
คือ ถ้ามึงมั่นใจแล้วมึงจะไปถามห้องอื่นอีกรอบ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเออมันมีจริงขึ้นมากูคงนอนไม่หลับเลย
มัน มัน คือมันพะวงตั้งแต่เขาบอกว่ามันเหลือห้องสุดท้ายแล้วตอนแรกมันบอกเขาบอกว่าเต็ม ห้องนี้ขึ้นมา ก็คือไม่ได้ยินคนเดียวได้ยินทั้งที่นอนอยู่พี่ก็ได้ยิน แต่ไม่พูดกันไง
ต่อไปนะครับ เป็นคนที่น่ากลัวที่สุด
เออ
เป็นคนที่มีเซนส์แรงที่สุดเลย เห็นบ่อยสุด
เจอเองนะ
เจอแบบว่าเจอกับตัวบ่อยสุดๆแล้วคนเนี้ย
อืม
แล้วแบบเจอแต่ละทีแบบโอ้โห ถ้าเป็นกูช็อกตายจริง จริงนะเว้ย
รอดรอดมาได้ขนาดนี้
เออที่มึงมันสุดอะ เล่าเลยกัน
<laughs> ไปเลยอ่ะ
เออเปิดเลย
เออ
แป๊บ
ถึงมึงแล้ว
<laughs> ตีกัน
ทำใจ
เหี้ย
ไม่ใช่เอาเรื่องเอาเรื่องตอนนู้นนะไม่ใช่เอาเรื่องปัจจุบันตอนนี้ <laughs> ไม่ใช่เอาเสือกรู้สึกตอนนี้แล้วพูดขึ้นมานะกูวิ่งเลยนะ
เรื่องแรกในชีวิตกูเลยนะ ที่เจอครั้งแรกเลยแบบครั้งแรกเลยอ่ะ
อืม
เจอที่ โรงแรม ที่หนึ่ง
ในระยอง
เออก็ ในระยองหมดแหละ
ที่เดียวมึงวะเนี่ย
แล้วที่เดียวกูเนี่ยใช่
คนละที่กัน
โอเค
ไปนอนกับเพื่อน ไปนอนเพื่อน กูก็ปกติอะ
ใช่
เพื่อนปุ๊บ กูไปอยู่ห้องหนึ่งแล้วกูไปดึกเว้ยไปแบบไม่ดึกประมาณหกโมงอะ โมง ไป แล้วเขาก็บอกว่าห้องเต็มหมดแล้ว ตอนแรกนะเขาบอกว่าห้องเต็มหมดแล้วค่ะ เคาน์เตอร์อะกูบอกอ๋อ สักพักเขาก็พูดมาอีกทีว่า เหลืออยู่ห้องหนึ่งอะจะนอนไหม
เหมือนไอ้ปาน
อ่ะคล้ายปานเลยเออเหมือนเลย
เนี่ยมันส่งคล้ายกูเลยวะ
เออ
ไอ้พวกอยู่ที่พวกที่มันไม่กักกักแล้วแม่งชอบบอกว่าเหลือห้องเนี้ยห้องเนี้ย
เออ แม่งคือต้องเจอแน่นอน
เออมันจะเปิดเพื่อแล้วถ้าแม่งรู้ว่าต้องเจออย่างเงี้ยอยู่แล้วคือโลภขนาดนั้นเลย
เขาบอกว่า เหลือห้องหนึ่งอะจะนอนไหมอยู่ชั้น สองหรือชั้นสามอะกูจำไม่ได้
เลขสามไม่ดีเลย
อืม
แล้วห้องอะห้องสองหนึ่งสาม
เลขเดียว โอ้โห
สองหนึ่งสาม
หนึ่งสองสามด้วย
เออ
เอาดี
เออแต่กูตอนนั้นยังไม่คิดถึงเรื่องนี้ไง
คือจะหาที่นอนเฉย
เออยังไม่เคยเจอยังไม่ นั้นเลยตอนมสี่เลย
ๆเออ
ครั้งแรก
ปกติไอ้เหี้ยที่มันมีเลขแบบหนึ่งสามลงท้ายมันจะมีคนมีมีคนนอนไอ้เหี้ย
ก็ด้วยความ แบบไม่ได้อยากนึกเลยพวกนั้นเออ
เออ
เออกูไม่ได้สนใจเรื่องแบบนั้นเลยกูก็ไปปกติก็เฮฮาไปปกติ
ก็เลยเปิด
แล้วพอไปอยู่ใช่ไหมเปิดปุ๊บแม่งอับจัดเลย เข้าไปแบบ เคยเขาเปิดปุ๊บเป็นฝุ่นอะ
เออ
แบบไม่ค่อยมีใครดูแล
แต่ห้องมืดนะ
มืดแต่ฝุ่นออกมาเลย
เออ เออแบบปึ๊กไอ้เหี้ยอับจัด
อ๋อแบบแบบเชิงแบบห้องแม่งไม่ได้มีคนอยู่นานอะไรเงี้ย
เออแบบไอ้เหี้ยอับจังวะกูก็พูดกูก็ไม่อะไรกูก็เปิดไฟปกติห้องก็เหมือนเดิมสะอาดแค่แบบมีมีฝุ่นเล็กน้อย
อืม
ได้ตรงตาตาตาแมวอ่ะ
อืม
เพราะเอาอะไรมาอุดไว้อยู่
บุญไว้ด้วย
เออแต่แต่ไม่รู้ว่า
โอ้โห
แต่ที่กูมามันก็อุดบางห้องมันก็อุดบางห้องก็ไม่อุดไงที่นั่นแหละ
อืม
กูก็ไม่ได้อะไรก็กูก็เออแค่ส่องเล่นไงแบบ กูก็แกล้งเพื่อนแบบเฮ้ย
มึงอารมณ์ไหนเนี่ย
มึงเริ่มตั้งแต่ที่
กูว่าเฮ้ย
เออก็หลอนเลย
แกล้งเพื่อนกูไม่คิดอะไรมันไม่เคยเจอด้วยกูว่าปกติเลย ก็นอนก็ลงไปหาอะไรกินใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ไปสั่งสรรค์ไปอะไรกลับมาประมาณตีหนึ่ง ตีสองแหละอะประมาณนั้นตีหนึ่งตีสองกลับมานอน ก็อาบน้ำใช่ป่ะเออมันต้องเพื่อนก็มาด้วยก็อ่ะก็เปิดประตูเล่นกันแบบเข้าใจแบบ feel แบบแกล้งเพื่อนว่าแบบ อาบน้ำแบบเงี้ย
อืม
เพื่อนก็ล็อกล็อกเปิดเปิดล็อกปิดประตูอ่ะ
อืม
เออเฮ้ยอาบน้ำงี้อะไรเงี้ยแอบถ่ายอะไรเงี้ยเออ
เออ
ก็เล่นเล่นไปก็ไม่มีอะไรละอ่ะกูว่าเอออาบเสร็จเพื่อนกูนอน ประมาณตีสองครึ่ง กูนั่งเล่นเกม อาร์ โอ วี เปิดทีวีนอน นอนแล้วกูอ่ะอ่ะกูอะ จับโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมมือหนึ่งกูก็เล่นนี่มือนี้มือนี้เดิน แล้วแม่งแบบ แม่งหนาวเว้ย แม่งหนาวกูอะผ้าห่มกูอะมันใหญ่ไงผ้าห่มเวลาโรงแรมเขาจะหย่อนลงมาข้างล่างใช่ป่ะล่ะ
อืม
ประมาณนั้นอ่ะ ก็หย่อนปุ๊บกูแบบ ห่มประมาณเนี้ยประมาณท้องกูอะเอวอะ
อืม
กูก็หนาวจัดกูอะ ดึงมือเดียวให้นะกูเดินอยู่ไงเดินเดี๋ยวเพื่อนด่ากูอย่างเงี้ยกูเดินเดินกูดึงตอนแรกกูไม่คิดอะไรตอนนั้นไม่คิดอะไรกูแม่งดึง เฮ้ยเหี้ยติดเหี้ยอะไรวะ กูดึงสามทีประมาณสามที ปุ๊บกูก็วางเลยกูก็ดึงสองมือเอออ่ะกูดึงสองมือดึงได้ละ
แม่งดึงไม่ติดทักที
เออดึงลื่นเลยกูก็นึกว่ากูแรงน้อยตอนนั้น
เออ
เหี้ยว่าผมแม่ง อ่ะ กูก็เล่นปกติ เล่นไปเล่นมาก็ไม่มีอะไรละ อ่ะเล่นไปเล่นมาหลับ
อืม
หลับปุ๊บสักพักเพื่อนกูแม่งตบหน้ากูเลย
อ่ะ
เออตบปึ๊กตอนประมาณ ตีสามครึ่งตบกูว่าปุ๊บเฮียอะไรวะเนี่ย ตบไหมอะแล้วกูแบบ
เออ
กูใส่เสื้ออยู่นะแต่กูนอนถอดเสื้อ
อืม เออ
แล้วเหงื่อกูเต็มเตียงอะร้อนจัดแบบกูโคตรร้อนอะแบบกูตื่นมาห้องมันเออมืดมืดขาวๆแล้วก็เห็นหน้าเพื่อนกูว่าเฮียอะไรวะเนี่ยเหมือนคนแบบ
คือใส่เสื้ออยู่แต่เหงื่อเต็มเลย
จะเป็นลมอะ
อืม
feel อย่างนั้นอะแต่ร้อนจัดแบบเหงื่อเต็มเตียงที่นอนเปียกอะ
เออ
ตรงที่กูที่เดียวอะถอดเสื้ออยู่เลย กูว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ยแต่กูยังไม่คิดถึงเรื่องนั้นนะตอนนั้นอะ
คือแบบปกติ
แล้วก่อนที่กูจะนอนกูก็ซื้อขนมมาใช่ปะจากเซเว่นมันก็เป็นถุง
เออ
แล้วห้องมันก็จะเป็น
อืม
มันแอร์อยู่งี้ใช่ปะแอร์นะนี่โต๊ะเก้าอี้กูก็วางมันใต้แอร์ไงถุงอะ
อืม
เออ ถุงมันใต้แอร์ปุ๊บ เออกูก็วางไว้ก็ไม่อะไรละ กูตื่นมาเป็นเหี้ยนะกูก็เพื่อนกูแม่งก็ ไปหยิบเอออะไรวะผ้ามาเช็ดตัวอะไรเงี้ย
อืม
เออกูว่าเอ้ากูเป็นไรวะกูก็ไม่รู้แม่งร้อน
เดี๋ยวไม่อยากคิดอะไรไม่ได้คิดอะไร
เออกูยังไม่เจอไม่เคยเจอไงกูก็ปกติสักพัก ก็นอนละเออแบบเริ่มดีขึ้นใช่ปะก็เออนอนเถอะ ถ้าเขามีเสียงถุง เสียงถุงเลย
เดี๋ยวมันเป็นคนคุย
มีคนคุยเหมือนคนแกะกินอะแกะขนมแบบ
อืม
เสียงแบบถุงอะแต่กูก็มองกูคิดไอ้เหี้ยแอร์ลงชัวร์
อืม
แต่แอร์มันลงขึ้นลงเงี้ยเออ เสียงนั้นอะทั้งคืนตั้งแต่ตีสาม ตีสี่ตีสามอะประมาณนั้น จนถึงเช้าอะ
มันจะได้คิดว่าเป็นเพื่อน
ฮะ
ตอนแรกเป็นไง
กูไม่ได้คิด
เพื่อนไปกินเปล่า
ไม่ไม่
เออ
ก็นอนอยู่มันหลับแล้วด้วยกูก็ตื่นขึ้นมา ปุ๊บจนมันตื่นอะกูสกูตื่นจนมันตื่นอะจนเพื่อนกูตื่นเออ กูก็ฟังไว้เพื่อนกูบอก เพื่อนกูกูถาม มันมันไม่พูดมันก็หยิกมือกูเหี้ย มันหยิกแบบอย่าพูดมั้งไม่รู้นะตอนนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละแต่หยิกกูว่าไม่นะเออก็หลับ
อืม
แต่ไม่ได้หลับอะเข้าใจคนหลับตาป่ะ feeling อะ feel แบบหลับเฉยๆแต่ยังไม่หลับ
อืม
สักพักได้ยินเสียงแบบเสียงน้ำก๊อกในห้องน้ำเปิด เออกูฟังนานละอุ้ยเปิด มีปิดเองด้วยไอ้เหี้ยเออปิดปุ๊บเสียงประตูมาเลยกรแบบเหมือนเล่นตอนที่กูเล่นกันอะปิดปิดเปิดปิดล็อกอะแม่งปักปักกดล็อกปึกปิดปึกแล้วก็ปิด
เออ เออ
เปิดแล้วก็เปิดแล้วนะแล้วก็ปิดอีกที แล้วเนี่ยคิดในใจละกูลืมตาละ เหี้ยอะไรเนี่ย แต่เพื่อนกูมันหันไปอีกด้านนึงไง
อืม
กูก็ไม่รู้ว่ามันหลับหรือมันอะไรเข้าใจปะเออกูว่า เหี้ย เดินก่อนกูว่า หลับเลย ไม่หลับสนิทหลับ ขนมก็มาอ่ะเสียงถุงขนม
เออ
แล้วสักพักก็ มีเสียงเดิน ขย่ำตีน อย่างเงี้ย
อืม
ตอนแรกคิดว่า
ฮะกูฟัง
ตอนแรกคิดว่า
กูไม่คิดเหี้ยตอนนั้น ยังไม่คิดถึงผีอะแต่กูก็คิดละ แบบมันเริ่มไปแล้วไงเริ่มแบบไอ้เหี้ยละเริ่มละ
แล้วเพื่อนตอนนั้นเพื่อนเป็นไง
หลับก็ไม่ได้หลับอะก็แบบทำเหมือนแบบเข้าใจคนแบบกลัวปะ
อืม
ไม่ไม่เหี้ยอะไรเลยเฉยๆแบบทำเป็นหลับอะแล้วไม่บอกกูด้วยไม่อะไรก็แบบแต่ก็หันมาทางกูละแล้วก็แบบ มึงเข้าใจคนรู้ว่าคนรู้เชิงแบบคนหลับตาเวลาหลับกลัวมันจะแบบอย่างเงี้ย กั้นตาตัวเองไว้อะเออกูรู้เลยบีบแขนกูด้วย นั่นก็เดินเสียงเดินแต่กูก็หลับตาอยู่หลับเฉยๆแล้วนั่นก็เดิน ไปที่ถุงขนมแล้วมีเสียงขนมพอดี
อืม
ใช่
ถ้าเดินไปก่อนด้วยเป็นเสียงเดินปุ๊บหยุดเสียงขนมขึ้นปึ๊บ แล้วก็เดิน วนไปทางเตียงฝั่งเพื่อนกูปุ๊บแล้วหยุด
อืม
แล้วก็เดินอีกกูฟังแบบรู้เลยจับใจความรู้เลยแบบ เดินมาทางกู ปุ๊บ แล้วก็มีเสียง แล้วก็ยังไม่มีอะไรเออตอนนั้นยังไม่มีอะไรแล้วก็เสียงขนมก็ขึ้น ปุ๊บแล้วระเบียงอ่ะมันจะเป็นห้องอย่างเงี้ยปุ๊บกระจก
อืม
โต๊ะ ที่นั่งเก้าอี้แอร์ ข้างๆก็จะเป็นระเบียง
อืม
เก้าอี้มันจะหันไปทางระเบียง
อืม
แต่เตียงกูอยู่ตรงนี้เตียงกูอยู่ประมาณต้นไม้เนี่ย
อืม
หันไปทางเนี้ยหันไปทางประตูบ้านมึง
อืม
อ่ะหันไปอยู่ปุ๊บ แล้วกูจังหวะพลิกตัวพอดี คนพลิกตัว
อืม
มันก็มีเสียงเก้าอี้ตอนแรกนิดนิดเดียว หันอะคนเลื่อนอะ แบบปึ๊ดกูว่าเอ้ยเสียงอะไรวะแต่ไม่ได้พูดนะกูฟังกูพลิกตัวไงพลิกตัวไปแล้วก็หันมาทางเพื่อนกูละ ปกติกูจะหันออกไปทางระเบียงใช่ไหม
อืม
แต่ตอนนั้นลืมตาปะ
นอนปุ๊บกูก็หันมาฮะ
ลืมตาปะ
ลืมดิกู
ลืมตาเลย
กูว่าเสียงปุ๊บกูว่าฟึบแล้วกูว่าปุ๊บหลับอีกที หลับปุ๊บ ก็เพื่อนกูมันหยิกกูไงบีบบีบอะบีบตลอดเวลาได้ยินที่อะไรบีบแล้วมันกลัวจัดเลย
อืม
แม่งก็บีบตลอดกูว่า กูก็คิดแล้วแหละว่าเออแต่ตอนนั้นกูเสียง ปุ๊บกูว่าลองแบบตั้งใจฟังดีๆอะ พอรู้ว่ากูตั้งใจฟังอะ
ใช่
แม่งก็จากเก้าอี้หันทางระเบียงอะ
อืม
อืด
ไอ้เชี่ยอันนี้ยาวเลยอะ
ปุ๊บเออยาวถึงหยุดปุ๊บกูก็
เฉย
หันปุ๊บ พลิกตัวละ ลองแบบไหนใช่ปะวะคิดในใจขอลองแบบกูว่าลองลืมตาข้างเดียวอะลืมดูนะ ไอ้เหี้ยเก้าอี้หันมาทางกู
เหี้ย
ปุ๊บมาเลยหันมาปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บหลับเลยปุ๊บ หลับ
สัตว์
แล้วกูหันกลับสักพักมีเสียงเดินละ ปุ๊บปุ๊บไปทางเพื่อนกูอีก ปุ๊บแล้วเงียบเงียบสักพักหนึ่งมีเสียงใต้เตียงแบบคนทุบใต้เตียงตุ้มตุ้ม
ที่เสียงที่จริงด้วยเหรอ
เออเสียงใต้เตียงทุบประมาณ ประมาณสามจังหวะตึบตึบตึบแล้วก็หยุดแล้วก็ตึบตึบตึบแล้วก็หยุดแล้วก็สามรอบอะสองสามรอบจำไม่ได้ละ
อืม
ประมาณสี่อะ ปุ๊บแล้วก็เดิน เสียงมันเดินแบบชัดอะ เดินสองตีนปุ๊บปุ๊บแล้วมาทางทางกูเว้ย ทางกูเลยแล้วก็มีเสียงลมหายใจแบบ แค่นั้นละ แล้วสักพักกูก็วูบแบบไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกูจำอะไรไม่ได้เลยแล้วกูตื่นตื่นมาตอนเช้า
ก็หลับเลย
เจ็ดเกือบเจ็ดโมงขนมแม่งแบบที่อยู่ในถุงเนี้ย
อืม
ตกพื้นเต็มเลยแต่ไม่มีคนแกะนะแบบเต็มพื้นอ่ะกูก็งง
มันมีคนปัดลงมา
เออแบบเหมือนคนแบบโยนเข้าของเละเทะหมดอะกูว่า
คือขนมในซองไม่ได้ขาดไปฮะ
ในซองกู เออไม่ได้ทานด้วยเพราะกูง่วง
เออ
อืม
เล่นเกมไง
อืม
มันก็ไม่ได้หิวอะไรแหละแต่ก็แบบเหมือนคิดว่าตัวเองจะหิวตอนนั้นเออ
คิดว่าเราเดินไปกิน
เอออะไรเงี้ยกูก็ขี้เกียจแล้วกูเล่นไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ยแพ้เซ็งว่ะ
อืม
หลับ เออก็อยู่ในถุงพอดีเป๊ะไม่มีเหี้ยเก้าอี้
แล้วก็อี้
เก้าอี้ก็อยู่ทางกูเหมือนเดิม
เหี้ย
ขนมมีวางบนเก้าอี้ด้วยอันนึงเป็นรสที่กูชอบกินที่สุดอะ
ใช่
เลยอะไอ้เหี้ย
เนี่ยปกติอะถ้าเกิดว่าเราตั้งใจฟังอะไรแบบนี้จริงๆแม่งจะไม่ดังเนี่ยบอกว่าพอเราแบบเอ้ยไม่มีอะไรละแม่งจะแบบเหมือนกวนอะ
เออ อืม
แต่ของมึงอะตั้งใจฟังแล้วแม่งยิ่งแล้วแม่งแล้วแม่งยิ่งแบบ
แม่งอีเย็ดยาวเลย
ยิ่งตั้งใจยิ่งให้กูรู้
ทับ เออเหี้ย
เขารู้
มึงตื่นเช้ามาทำยังไง
กูขนลุกจริงกันเลย
กูก็เก็บขนมกูก็กินเหมือนเดิมกูก็กลับ
กลับเราได้ถามเขาก่อนนะ
ปกติเลย
ไม่ได้ถาม
มันชัด เหี้ยเลยวะ
ที่ปานสัสปานก้อนหิน
เออคงไม่มีแล้วแหละแค่นั้นแหละ
ก็ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ
ครับ
มีอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ
ซับสไครต์
ขอบคุณครับผม
ครับผม
นอนละ
เหี้ย
สัตว์
ชิปานไอ้เหี้ย
ต่อยกับเพื่อนกูปะล่ะ
สะกิด